สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ครบรอบ หนึ่งปี หอบฝันมาลังหานครับ บ่าวโทนมีเรื่องที่จะมาแจ้งนะครับ สำหรับหลายๆคนที่เป็นห่วงเตียงนอนของน้องอุ๋งอิงนะครับ ว่าทำไมไม่เก็บ ให้มันดีๆ ที่สิมาแจ้งก็คือว่าหลังจากที่ ได้ ไล่เลี่ยงแล้วนะครับ พี่น้อง หลังจากที่ได้ไล่เลียงแล้วนะครับ เตียงนี่คือ เตียง ที่อยู่ข้างกระท่อม ข้างกระต๊อบข้างหมองนอนของพ่อเอกแม่หน่อยครับ นี่ บ่แม่นเตียงที่น้องอุ๋งอิงนอนนะครับ เตียงนี้จะเป็นเตียงข้าง ข้างหมองนอนพ่อเอกแม่หน่อยข้างกระต๊อบมุ้งฟางนั่นแหละครับ พี่น้อง อยู่ใต้ต้นยอ เตียงนี้สิอยู่ใต้ต้นยอครับ <coughs> คืออยู่หมองที่น้องเฮ็ดห้องนอนทุกมื้อนี่แหละครับ นี่ นี่ ส่วนเตียงที่น้องนอนข้าง คอกควายคอกวัวนะครับ นี่คือมุ้งเพิงออกมาแบบนี้ แล้วนอนก็นอนข้างคอกวัวคือเตียงนี้ครับ นี่ครับ เก็บอย่างดีนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ยังอยู่ในสภาพดีเลยครับ ตามสภาพเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นเตียงไม้ไผ่ครับ เป็นเตียงไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ นี่ เป็นเตียงนี้นะครับ ที่น้องนอนอยู่ข้างคอกงัวนะครับ เตียงนี้ก็สินอน นี่ เตียงจะเป็นเตียงที่นอนแบบนี้นะครับ แล้ว เตียงนี้สิขยับไปติดผนังฝั่งพุ่นนะครับ ที่ตีแอมด้วยฝากระแตนะครับ สังกะสีนำฝากระแตนำนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ย น้องก็สิห้อย ด้านข้างฝาไม้แป้นไม่ไม่แป้นนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็สิอ้อมนะแอมนะครับ ตีไม้ปิดกันนะครับ แล้วฝั่งด้านนี้ ก็สิเป็นคอกงัวนะครับ ฝั่งด้านนี้สิเหลือช่องยางประมาณคนยางได้นะครับ พี่น้องบ่ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็สิเป็นคอกงัวนะครับว่าง่ายๆคือว่าติดคอกงัวนั่นแหละครับ แล้วหลังคาเนี่ยที่มุงตอนน้องนอนนะครับ ก็จะเป็นหลังคา แผ่นผืนเดียวกันกับคอกวัวนะครับ แค่เขาต่อออกมายาวกว่าเก่าเพื่อที่จะมาคุมจุดนี้นะครับ ด้านข้างนี่ ที่ข้างเตียงน้องข้างไอ้อันนี้เนี่ยจะเป็นน้องสีหอยเสื้อผ้านักเรียนเลยครับพี่น้อง ไม่มีตู้นะครับไม่ได้ตู้เสื้อผ้านะครับ สีหอยเสื้อผ้านักเรียนเสื้อไส้เรียนเสื้ออย่างทุกอย่างน้องสีหอยด้านข้างฝาแอมนี่แหละครับ แล้ว ด้านนี้ เนี่ยข้างเตียงนี่สิสิเหลือไว้ให้คนย่างได้ประมาณนี้นะครับ และติดนี่ก็จะเป็นตู้เย็นครับ แล้วหลังถัดจากตู้เย็นไปก็จะเป็น สั่น ที่เก็บ ถ้วยจานหม้อ แล้วก็หม่องเฮ็ดครัวนะครับ เต้าหนึ่งเข่ากสิทัด เต้าหนึ่งเข่าเต้าเฮ็ดอาหารกสิทัดจากเตียงนอนนอนมาประมาณสามเมตรครับ หม่องเฮ็ดกินห้องครัวคอกงัวคอกควายเตียงนอนหม่องนอนหม่องหลับอยู่หม่องเดียวกันครับ และเตียงนี้คือเตียงที่น้องนอนนะครับสภาพยังดีอยู่ครับพี่น้อง ยังแน่นๆเลยนะครับเพราะว่า เอาเขามาเก็บไว้หม่องนี้ตั้งแต่เฮ็ดคอกงัวใหม่ นะครับบ่ได้ตากแดดบ่ได้ตากฝนบ่ได้ตากอิหยังนะครับหม่องนี้ แล้วปู่เพิ่นก็นอน อยู่นี่นะครับช่วง ที่เพิ่นเฝ้า แรกๆนะครับ ที่ปู่เพิ่นเฝ้าแรกๆคือตรงนี้นะครับเตียงนี้นะครับ และเตียงนี้คือเตียงที่น้องทั้งนอน ทั้งซ้อมเพลง ทำการบ้าน กสิอยู่นี่ล่ะครับพี่น้องมองนี่ล่ะ และในวันที่ น้องส่งข้อความหาพ่อโจ ส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกส่งจังไหนก็บ่อ่านก็ส่งไปใหม่ บ่อ่านก็ส่งไปใหม่อ่านแล้วบ่ตอบก็ส่งไปอีก จนล่าสุด พ่อโจตอบกลับมาครับน้องนั่งอยู่จังสิดีใจแห้งพอพ่อโจตอบ ข้อความกลับมาน้องกระโดด เบิ่งระยะครับความสูง ลุกขึ้นก็สิหัวตั้มแล้ว น้องกระโดดสิเป็นยังไงล่ะ ดีใจหลายกระโดดลงเตียงแลนไปหาแม่ แม่ พ่อโจตอบมาแล้ว ความดีใจครับพี่น้อง ความดีใจของคนคนหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะว่านี่ผ้าห่มบ่ ผ้าห่มแต่ด้นแหละครับ ปูตอนนี้คือปูเพิ่น ไอ้เขาไปนอนบ้านนะครับพี่น้องเพราะว่า สุขภาพเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงนะ เพิ่นก็เขาไปนอนอยู่กับ ย่าแล้วก็เขาไปนอนอยู่กับ หลาน นะครับ ส่วนทางนี้คือมีคนเฝ้าอยู่แล้วนะครับ สามสี่คนนะครับ บ่าวโทนปะนางปะวันลุงเดียนะครับ มีคนเฝ้าอยู่แล้วครับทางนี้บ่ต้องห่วงนะครับก็เลยปูก็เลยให้ให้ปูเขาไปนอนอยู่บ้านนะครับ ปูก็จะออกมายามมื้อเช้าเพื่อที่จะมานำงัวออกของนะครับยามมื้อแลงปูก็กลับเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ตรงนี้คือไม่มีคนนอนนะครับพี่น้อง นี่ เตียงเขาก็ยังเก็บครับ ถ้าเกิดว่ามีการรื้อคอกวัวนะครับ มีการรื้อคอกวัวอีหลี เตียงนี้อาจสิได้ย้ายกลับไปไว้บ้านใหญ่ก่อนนะครับนะอาจจะไปไว้หม่องจอดรถบ้านใหญ่นะครับบ้านเฮ็ดใหม่นี่ล่ะ เพื่อที่สิเก็บหลบฝนนะครับหลบฝนหลบแดดก่อนนะครับ พี่น้อง เตียงนี้นะครับ คือเตียงที่น้องอุ๋งอิงนอน ส่วนผ้าที่เป็นเบาะเป็นเบาะที่เพิ่นปูนอนนั่นจะเป็นเบาะ เบาะโฟมเบาะอิหยังอะที่เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่ละมั้งเบาะนั่นนะที่น้องปูนอนนะครับ ตอนนี้ยังหาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน <laughs> นี่ครับคือตำนานเตียงนอนข้างคอกวัวของธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เป็นเตียงนอนที่น้องนอนตั้งแต่มาอยู่กับพ่อเอกแม่หน่อย จนถึงวันที่น้องเดินตามความฝัน มุ่งหน้าสู่หมอลำเพลิน นี่แหละครับ <coughs> ยังอยู่ดีครับ สืบไปสืบมานะครับ ถามไปถามมาไล่เลี่ยงเบิงจากมือที่ลื้อคอกงัวจนมือที่มาเฮ็ดคอกงัวใหม่ไล่เลี่ยงไปไล่เลี่ยงมา เตียงแบบนี้มันมีสองเตียงครับ นี่เตียงหนึ่งแล้วก็นี่อีกเตียงหนึ่ง ตอนแรกเขาก็คิดว่ามันมีอยู่เตียงเดียวนะ ก็เลยว่าแต่เตียงนั้นครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เตียงนั้นคือเตียงที่อยู่ข้าง ที่นอนพ่อเอกแม่น้อย เตียงที่เอาไว้นั่งเล่นครับ แต่เตียงนี้คือเตียงที่น้องอุ๋งอิงนอนนะครับนะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ